กราบสวัสดีป้อแม่ปี้น้องตางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ตางต่างประเทศนะเจ้า นี่ วันนี้แม่นิดจะปามากิ๋นอะหยังนี่ ฟักแข็งแข็ง ใผเกยกิ๋นพ่องนี่ สมัยละอ่อนจ๋ำได้ว่าเกยกิ๋น เอาไอ้อะหยังก็ซากครกเนาะ ตุ๊บ หรือเอาหมากหินตุ๊บถึงจะได้กิ๋น แต่อันเนี้ยเขาเยียะแบบคั่วอบเนย อบนมมาแล้วเจ้า นี่เจ้า ภาษาศัพท์ตางภาคกลางเปิ้นก็จะฮ้องว่าอะหยังก็แมคคาเดเมีย แมคคาเดเมีย ใจ้ก่อ นี่เจ้า มีตี้แกะหื้อ มีประโยชน์ เปิ้นฮ้องว่ามีประโยชน์ ควบคุมน้ำหนักได้ด้วย ไปดูประโยชน์มันใน Google ได้เลยเจ้า นี่ นี่ แกะออกมาเป๋นเม็ดจะนี่ มันเป๋นพืชตระกูลถั่วเนาะ กิโล 500 แม่นิดสั่งมาจากเจียงฮาย เมืองน่านบ่หันเนาะ สั่งมาจากเจียงฮาย เกยกิ๋นตั้งแต่ตั๋วน้อยๆ แต่ก่อนน่ะ สมัยนั้นจะมีคนบนดอยหาบมาขาย ประมาณ 20 ปี๋ตี้แล้ว สมัยนี้บ่หันแล้ว มาหันอีกทีก็คือแปรรูปเป๋นแบบนี้แล้ว พืชตระกูลถั่ว กู้อย่างกิ๋นพอดีพอประมาณก็จะมีประโยชน์ แต่ถ้ากิ๋นเกินมันก็จะมีโต้ษ บ่ว่าอะหยังแหละเนาะ มีอุปกรณ์แกะแถมมา รสชาติก็จะคล้ายๆ กับ หมากอะหยังก็ มะมื่นเหรอ บ้านเฮาอะ มะมื่นหรือมะอะหยังก็ แต่ตางอีสานฮ้องว่า มะบก บักบก อะหยังสักอย่างนี่แหละ แต่บ้านเฮาฮ้องมะมื่นหรือมะอะหยังตี้มันชอบหล่น เปลือก สั่งมากิโลนึ่ง แต่เอามาแกะเยียะคลิปสู่ปี้สู่น้องดูแต่อี้ละเจ้า มันๆ แมคคาเดเมีย จื้อม่วนเนาะ ศัพท์ภาคกลาง แต่ศัพท์ตางภาคเหนือจ๋ำบ่ได้แล้วเจ้า ใผปอจะจ๋ำได้ บอกแม่นิดหน่อยนะเจ้า ใต้คอมเมนต์ได้เลย นี่ เปิ้นกรีดมาเป๋นจานี้แล้ว เฮาแค่เอานี่ใส่ก็แงะ บางแก่นก็แงะง่ายๆ อร่อย ตั๋วน้อยๆ ใผเคยกิ๋นเนาะ เคยตุ๊บ เล่าหื้อกั๋นฟังเต๊อะนะเจ้า ฮ้อน มากิ๋นก๋างต้งต๋ามเคย เหงื่อแตก ฮ้อนหลายบ้านเฮา แก้หำสักลูก มันๆ หวานๆ อร่อย แมคคาเดเมีย หน้าก็ดำๆ อยู่บ้าน อีกลูกนึ่ง สู่ปี้สู่น้องดู นี่เจ้า กิ๋นเล่นกับแกล้มก็ได้ เสียงมัน นี่เป๋นอุปกรณ์แกะเจ้า อิ่มแล้วเจ้า คลิปนี้ก็มากิ๋นสู่ปี้สู่น้องดูแต่อี้ละเจ้า ไว้ปะกั๋นใหม่คลิปหน้านะเจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า